สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Rajabhat Talk ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร มหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลาง และมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็ได้รับเกียรติจากบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ท่านประยูร อินสกุล ปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ค่ะ ท่านดำรงตำแหน่งปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยก็อยากจะถามถึงประวัติและก็ผลงานของท่านสักเล็กน้อยค่ะ
ครับก็ ผมนายประยูร อินสกุล ปัจจุบันนะครับเป็นข้าราชการ ดำรงตำแหน่ง ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นะครับแล้วก็ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับเป็นพญาแรกนาในงาน ในพิธีงานพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาฝันสองปีที่ผ่านมานะครับผมได้ รับนะครับ ปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ของมหาลัยราชภัฏ พระนครศรีอยุธยาครับเป็นสิ่งที่ ผมเป็นเกียรติประวัติและเป็นความภาคภูมิใจของตัวผมเอง แล้วก็วงตระกูลและก็หน่วยงานที่ผมสังกัดอยู่ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนให้ทราบก็คือว่า พื้นฐานครอบครัวผมเนี่ย ผมโตมาจากลูกเกษตรกร โตมาจากลูกชาวนา และผมก็ได้ ไปเรียนหนังสือนะครับจากสถาบันการศึกษาทางสหกรณ์ ก็โดยได้ทุนจากโรงเรียนสหกรณ์ แล้วก็ผมก็ได้มีโอกาสที่นะครับ ระหว่างที่ใช้หนี้ทุนโรงเรียนสหกรณ์เนี่ย ผมก็ได้มีโอกาสที่มา เรียนที่ นะครับมหาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา จนกระทั่งจบปริญญาตรี สิ่งนี้เองนะครับที่ ลูกเกษตรกรแล้วก็ได้ เรียนหนังสือกระทั่งจบปริญญาตรีนะครับใน เรียกว่ามหาวิทยาลัยที่พัฒนาชนบท เพราะฉะนั้นหลังจากที่ผมได้เข้าสู่ชีวิตราชการมาตั้งแต่ในระดับนะครับระดับสามจนถึงปัจจุบันถ้าเทียบเป็น C ก็คือผมก็ระดับสิบเอ็ด ซึ่งเป็นข้าราชการสูงตำแหน่งสูงสุดในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพราะฉะนั้นในพื้นฐานเนี่ยที่ผมเป็นลูกของเกษตรกรด้วยอยู่ในครอบครัวเกษตรกรและผมก็ได้มีการ เรียนและการศึกษาในมหาลัยราชภัฏซึ่งมันเป็นมหาลัยที่ในการพัฒนาชุมชนหรือพัฒนาชนบท สามารถที่จะเรียนรู้ กับเพื่อนๆร่วมร่วมในการสถาบันการศึกษาที่มาจากลูกชาวบ้านลูกชาวนาลูกเกษตรกรด้วยกันหรือ คนที่อยู่ในชุมชนด้วยกัน เพราะฉะนั้นพื้นฐานความรู้ที่ได้ทั้งจากในสถาบันของมหาวิทยาลัยหรือได้จากเพื่อนร่วมงานได้จากพื้นฐานครอบครัวเนี่ยมันทำให้ผมเนี่ย ที่ไปบริหารงานในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งมีอยู่ ยี่สิบสอง หน่วยงาน ผมสามารถที่จะนำ พื้นฐานเดิมและก็สิ่งที่ได้เรียนรู้นะครับเพื่อมาพัฒนาพี่น้องเกษตรกรมายกระดับเกษตรกร ถามว่าผมทำอย่างไรที่ให้ ชีวิตของเกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นะครับการทำตรงนี้ต้องให้จับต้องได้ก็หมายถึงว่าผมจะต้องลดต้นทุนการผลิตของพี่น้องเกษตรกรให้ได้ นะหลังจากลดต้นทุนแล้วเนี่ยผมต้องเพิ่มผลผลิตไปคู่ๆกันในเมื่อเราลดต้นทุนมาแล้วเราก็เพิ่มผลผลิตและอีกสิ่งที่ผมได้ทำต่อเนื่องซึ่งเป็นผลงานที่ประจักษ์ก็คือในเรื่องของราคา ท่านก็จะเห็นว่านะฮะในระยะที่ผมเป็นปลัดมาปีนี้ปีที่สองแล้วเนี่ยนะฮะราคาข้าวนะฮะก็หมื่นกว่าสองหมื่น นะครับราคายางนะครับวันนี้ก็แตะเก้าสิบกว่าบาทแล้วเพราะฉะนั้นผลผลิตของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับต้นทุนลดลง ผลผลิตต่อไร่นะครับเพิ่มขึ้นนะแล้วก็ได้ราคาที่สูงขึ้นนะฮะและผมก็นะสิ่งที่ผมได้ทำงานแตกต่างจากท่านอื่นก็คือว่าผมเป็นปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นอกจากจะดูแลพี่น้องเกษตรกรแล้วเนี่ยผมยังเป็นพ่อค้าด้วย เพราะฉะนั้นผมก็ต้องเอา สินค้าของพี่น้องเกษตรกรที่ทั้งเป็นสินค้า ที่เราเก็บจากไร่จากนาจากสวนนะครับหรือเป็นสินค้าที่แปรรูปของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับผมไป ติดต่อประสานงานเพื่อไปค้าขายกับต่างประเทศไม่ว่าเป็นตลาดเก่าอย่างตลาดจีนแล้วก็ขยายให้ ตลาดให้มีปริมาณเพิ่มขึ้นตลาดต่างประเทศอย่างตะวันออกกลางขณะนี้ก็สามารถ ส่งนะครับ วัวนะฮะหรือส่งโคมีชีวิตไปขายได้แล้วซึ่งก็เป็นนิมิตหมายที่ดีในสมัยที่ผมเนี่ยเป็น ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าใน ผลงานที่เด่นๆก็จะชัดเจนว่าผมเนี่ยสามารถที่จะลดต้นทุนของพี่น้องเกษตรกรได้ผมเพิ่มผลผลิตของพี่น้อง ให้กับพี่น้องเกษตรกรแล้วผมก็เปิดตลาดค้าขายกับนอกจากจะค้าขายกันในประเทศแล้วผมก็เปิดตลาดต่างประเทศครับ
ค่ะ แล้วท่านได้มีการทำงานร่วมกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยายังไงบ้างคะ
ครับก็โดย นะครับใน ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะในฐานะที่ศิษย์เก่าเนี่ยนะครับใน ที่ในขณะที่ผมมี ตำแหน่งนะครับเป็นรองปลัดกระทรวงเกษตรก็ดีเนี่ยนะฮะผมก็ได้นำความรู้ในตำแหน่งรองปลัดนะครับได้มาทำงานได้มาทำกิจกรรมร่วมกับมหาลัยนะครับได้มีการที่มานะครับเป็นอาจารย์เพื่อจะสอนพิเศษกับน้องๆส่วนหนึ่งนะครับหรือว่าทำ กิจกรรม ร่วมกันนะครับในเรื่องของ ซี เอส อาร์ กับมหาวิทยาลัยนะครับและตอนนี้ผมก็ได้ ปรารณาตัวไว้ว่านะครับ จะให้ผมนะครับได้นอกจากการมาได้ทำ สอนพิเศษแล้วผมอาจจะมาเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของ น้องๆที่เรื่องของผลงานวิชาการนะครับหรือเรื่องของที่จะ น้องๆจะไปทำกิจกรรมในในพื้นที่ในหมู่บ้านในชนบทอย่างเงี้ยผมก็ด้วยความยินดีนะฮะ ครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็เหลือเวลาสักเล็กน้อยค่ะ อยากจะให้ท่านกล่าวแสดงความยินดีกับบัณฑิตที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้สักเล็กน้อยค่ะ
ครับก่อนที่จะได้แสดงความยินดีเนี่ยก็อยากจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับ น้องๆนะครับที่เรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยนะครับของราชภัฏพระนครศรีอยุธยาก็ดีหรือในมหาลัยราชภัฏต่างๆเนี่ยนะฮะอยากจะ ให้ให้ทุกคนเนี่ยได้มีแรงบันดาลใจว่าขณะนี้บ้านเมืองเนี่ยนะฮะมันพัฒนาไปมากบ้านเมืองเนี่ยพัฒนา ไปไกลแล้วเพราะฉะนั้น ลูกชาวบ้านลูกชาวนาลูกเกษตรกรเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น ปัจจุบันเนี่ยเขาเอาคนมีความรู้เอาคนมีความสามารถมาทำงานกันแล้วนะเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าการที่ จะได้มียศมีตำแหน่งจะต้องเป็นลูกคนนั้นต้องเป็นหลานคนนี้ซึ่งขณะนี้พี่อยากจะให้มองตัวตัวพี่หรือตัวผมเนี่ยเป็นตัวอย่างแล้วว่าคนเรานะถ้าตั้งใจศึกษาแล้วก็มาพัฒนาตัวเองให้มีความรู้ความสามารถก็สามารถที่จะไปสู่ตำแหน่งที่สูงสูงขึ้นนะครับเป็นผู้บริหารบ้านบริหารเมืองไม่ว่าจะเป็นข้าราชการก็ดีหรือบางท่านก็ไปเป็นข้าราชการเมืองเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะครับได้ วาดฝันของตัวเองว่าทุกคนมีสิทธิ์ไปถึง และก็ในโอกาสที่นะครับในวันนี้ ทุกท่านที่ได้รับพระราชทานนะครับได้ พระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีและก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่จะได้ออกไปทำงานไปเป็น บุคคลที่สังคมนะครับต้องการไปช่วยกันพัฒนาบ้านพัฒนาพัฒนาเมืองให้เห็นว่าบ้านเมืองของเรานั้นนะครับเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องรับผิดชอบ พี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกรและรับผิดชอบประเทศชาติด้วยกันครับขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะบัณฑิตกิตติมศักดิ์ท่านประยูร อินสกุล ปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์เป็นอย่างมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับขอบขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ